ควรทำอย่างไรเมื่อลูกน้องขัดแย้งกันเอง พี่ๆน้องๆชาวแก๊งมันเดย์เขาคิดยังไง เวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับลูกน้องขัดแย้งกันเองทั้งสองฝ่าย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพวกเขารับมืออย่างไรนะครับ
ตอบแบบภาษากวนๆนิดนึงก็ให้มันขัดแย้งมึงจะทะเลาะก็ทะเลาะกันไปแล้วที่เรามารวมตัวกันหรือมาทำงานด้วยกันเรามาทำไม
ฟังดูเหมือนง่าย เป็นหน้าที่ของหัวหน้าที่จะต้องกำจัดความขัดแย้งนั้นออกไป มันก็คือเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ให้ทุกคนได้แสดงออกให้แข่งกันซะให้พอค่ะ แล้วก็สร้างกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนขึ้นมาว่าเราประเมินผลงานจากอะไร
ถ้าเกิดว่าเราเกลียดลูกน้องสองคนนั้นอยู่แล้วก็ให้มันตีกันครับแล้วก็ไล่มันออกไป
ถ้าเป็นผมวันนี้ผมจะชวนคิดชวนคุยแต่ถ้าเป็นแต่ก่อนผมจะด่าเปิงเลยครับ
ถ้าเกิดว่าเราเกลียดลูกน้องสองคนนั้นอยู่แล้วก็ให้มันตีกันครับแล้วก็ไล่มันออกไป
คือถ้ามันตีกันแล้วผลของงานไม่กระทบการดำเนินชีวิตไม่กระทบภาพลักษณ์ของฝ่ายงานมันแค่ตีกันแบบขัดแย้งแข่งกันว่าแบบใครจะเก่งกว่ากันเงี้ยปล่อยมันค่ะแต่ว่าต้องเข้าใจมันว่าคนนี้ไม่ถูกกับคนนี้เพราะอะไรแล้วก็อย่าพยายามเชื่อมความสัมพันธ์อะแบบไร้สาระเฮ้ยมันไม่ถูกกันกลับมาเป็น buddy นอนด้วยกันอย่างเงี้ยอย่าไปทำแบบนั้นให้ทุกคนได้แสดงออกให้แข่งกันซะให้พอค่ะแล้วก็สร้างกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนขึ้นมาว่าเราประเมินผลงานจากอะไร
โดยหลักหัวหน้างานเนี่ยต้องเข้าไปหยุดความขัดแย้งนั้นก่อนเราต้องมาดูตัวเราเองก่อนเราพลาดอะไรไปหรือเปล่าหลักง่ายๆนะอันดับแรกหนึ่งคือต้องให้ทั้งสองฝ่ายนั้นต้องสงบลงก่อนนะครับแล้วก็มาตัดสินไปเป็นส่วนหนึ่งในข้อขัดแย้งตรงนั้นไปเสริมในส่วนที่ทั้งสองฝ่ายต้องการเป็นตัวกลางที่จะไปเชื่อมทั้งสองฝ่าย
เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเริ่มขัดแย้ง เอาจริงๆ คนทำงานด้วยกันหลายๆคนมันมีความขัดแย้งกันเองอยู่แล้ว มันอาจจะเริ่มมาจากความคิดก่อน เฮ้ยแกทำงานน้อยกว่าฉัน เฮ้ยแกได้เงินเดือนเยอะกว่าฉัน มันมีความขัดแย้งในความคิดอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่ว่าหัวหน้าเองก็จะต้องรู้และหมั่นคอยสังเกตลูกน้องอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันว่า เฮ้ย ทำไมคนนี้ไม่ยอมพูดกับอีกคนนึงเลยวะ มันเกิดอะไรขึ้น นี่คือสิ่งที่หัวหน้าจะต้องสังเกตด้วยตัวเอง แต่ถ้าเกิดไม่ได้มีเวลาสังเกตด้วยตัวเองขนาดนั้น มันก็จะมีเรื่องของการเช็คอิน หรือว่าการพูดคุยกับลูกน้อง แต่ละคนแต่ละทีมงานของเรา ว่าเอ้ยตอนนี้เป็นยังไง อัปเดตไปถึงไหนแล้วติดปัญหาในการทำงานยังไง ก็ใช้โอกาสนั้นในการที่จะอัปเดตสถานการณ์กับลูกน้องว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น ยังทำงานกับทีมไปได้ดีไหมตรงนี้ก็จะช่วยทำให้เราเห็นเรียกว่าชนวนหรือว่าเริ่มจุดประกายของความขัดแย้งนั้นก็จะแก้ไขได้ทัน
ผมว่าเรื่องนี้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกในที่ทำงานนะพอในที่ทำงานบรรยากาศหรือสิ่งแวดล้อมอะไรเนี่ยมันก็เป็นตัวบังคับแหละแต่บังเอิญในคนที่มันทำงานเนี่ยมันเป็นลูกน้องเรานะครับมันก็มีผลต่อประสิทธิภาพของหน่วยงานของเราในที่สุดอ่ะไอ้เรื่องการขัดแย้งกันของลูกน้องเนี่ยมันก็มาจากงานมาจากอะไรก็แล้วแต่ยังไงแล้วหัวหน้างานเป็นผู้ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเข้าไปจัดการตรงนั้นนะครับ
แต่ถ้าเกิดมันขัดแย้งไปแล้ว แน่นอนว่าควรก็จะต้องมานั่งคุยกัน พูดคุยกันเลยว่า เอ้ย เกิดอะไรขึ้น แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันส่งผลกระทบกับผลงานของทีมยังไง แล้วถ้าเกิดน้องๆอยากจะให้ทีมมีผลงานตัวเองมีผลงานไปได้ดีเรามาช่วยกันแค่ทีละเรื่องทีละเรื่องไป
มึงจะทะเลาะก็ทะเลาะกันไปที่ตอบแบบภาษากวนๆนิดนึงแต่เรื่องจริงคือเราปล่อยให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในองค์กรของเราไม่ได้ถ้าลูกน้องเกิดความขัดแย้งกันก็คงต้องชวนกันมานั่งคุยครับก็คงไม่ต้องเรียกนะเขาเรียกว่าชวนมานั่งคุยดีกว่าว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับหาสาเหตุของปัญหาก่อนแล้วก็ชวนกันคิดว่าแล้วเป้าหมายที่เรามารวมกันเนี่ยมันคืออะไรวะเป้าหมายที่เรามาทำงานร่วมกันเนี่ยมันคืออะไรซึ่งถ้าเราหาเจอนะครับหาเจอทั้งสองด้านนะก็คือหาเจอในสิ่งที่มันเป็นสาเหตุและเราชวนเขาเนี่ยไปหาว่าแล้วที่เรามารวมตัวกันหรือมาทำงานด้วยกันเรามาทำไมถ้าเรารู้แล้วเนี่ยว่าเรามาทำไมเราก็จะรู้ว่าไอ้พฤติกรรมที่เราทำว่ามันเกิดจากความขัดแย้งครับมันส่งผลทำให้เกิดอะไร
สร้างบรรทัดฐานกฎเกณฑ์ให้ชัดเจนว่าเฮ้ยคุณจะได้จากสิ่งนี้นะน้องอยากได้อะไรน้องอยากได้โล่อยากได้เงินรางวัลอยากได้โบนัสให้มันชัดเจนไปเลยแล้วก็ปล่อยมันตีกันค่ะคือถ้ามันตีกันแบบสร้างสรรค์แต่ถ้ามันตีกันแบบไม่สร้างสรรค์ค่ะเราก็มาค่อยมาพิจารณากันอีกทีนึงว่าเอ้ยไอ้ที่ไม่สร้างสรรค์นะมันเกิดเป็นปัญหาส่วนตัวปัญหาส่วนรวมหรือปัญหาอะไรแบบนี้
สิ่งที่คนเป็นหัวหน้าจะต้องทำก็คือกำจัดความขัดแย้งนั้นออกไปค่ะฟังดูเหมือนง่ายมันก็คือเป็นอย่างนั้นจริงๆพอเราทำงานเป็นหัวหน้าแล้วเนี่ยแล้วเรามีลูกน้องของเราอยู่เนี่ยการที่เราจะมีผลงานหรือประสบความสำเร็จในทีมในการทำงานนั่นคือประสบความสำเร็จจากการทำงานของลูกน้องไปด้วยกันเป็นทีมเมื่อไหร่ก็ตามที่ทีมเกิดความขัดแย้งกันแน่นอนว่าปัดแข้งปัดขากันเองมันก็แบบวนกันอีลุงตุงนางอยู่ตรงนั้นแหละไม่ได้ก้าวไปข้างหน้าสักทีทำให้ทีมของเราเนี่ยไม่มีผลงานและแน่นอนว่าเมื่อลูกน้องทำงานไม่ได้ทีมไม่มีผลงานคนที่จะมองเรามาตัดสินเราอีกทีก็คือผู้บริหารระดับถัดไปก็จะมองว่าทีมนี้ไม่มีผลงานมันก็จะแย่ไปกันหมดเพราะฉะนั้นหัวหน้าเองก็จะเดือดร้อนด้วยเป็นหน้าที่ของหัวหน้าที่จะต้องกำจัดความขัดแย้งนั้นออกไป
เทคนิคที่ผมใช้ในการแก้ปัญหาความขัดแย้งในองค์กรมาโดยตลอดนะครับก็คือเรื่องของการ coaching มันมีความท้าทายนะครับในการใช้เทคนิคการ coaching มันต้องอาศัยเรื่องหนึ่งความร่วมมือ2เรื่องอารมณ์เมื่อกี้ที่บอกว่าเราจะต้องสามารถจัดการและบริหารอารมณ์เราได้และก็เข้าใจคนอื่นด้วยดังนั้นถ้าลูกน้องขัดแย้งกันเองนะครับถ้าเป็นองค์กรใหญ่นะกับองค์กรเล็กนะการบริหารจัดการก็จะต่างกันเพราะว่าถ้าองค์กรใหญ่เนี่ยเนื่องจากว่ามีจำนวนคนเยอะนะจำนวนผู้บริหารเยอะจำนวนลูกน้องก็เยอะเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการเรื่องความขัดแย้งเนี่ยต้องทำโดยละมุนละม่อมนะครับไม่ถึงกับโฉงฉางอาจจะต้องชวนเข้าไปคุยในห้องชวนส่วนตัวนะครับแต่ถ้าเป็นองค์กรเล็กๆนะครับอาจจะต้องทำอะไรบางอย่างให้โลกรู้ว่าความขัดแย้งมันไม่ดีกับองค์กรแต่ถ้าองค์กรใหญ่ถ้าเกิดว่าเราจัดการอะไรไม่ดีเนี่ยมันอาจจะเป็นแล้วขี้ปากมันไปเรื่อยๆว่าโอ้เนี่ยอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นองค์กรใหญ่องค์กรเล็กจะมีวิธีการบริหารความขัดแย้งที่ต่างกัน
แต่ถ้ามองในมุมที่ว่าและถ้าฉันเป็นลูกน้องแล้วฉันไม่ถูกกับอีเพื่อนร่วมงานนี้เป็นทีมเดียวกันอะแต่ไม่ถูกกันอะมันสันดานไม่ดีหรืออะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยจะทำยังไงคำตอบคือคิดค่ะว่าเราควรจะเสียเวลาเสียสุขภาพจิตในการที่จะไปตีกับมันไหมหรือเราควรจะเอาเสียเวลาเสียสุขภาพจิตอันนั้นอะมาทำยังไงให้เราได้ผลงานได้ให้หัวหน้าเรารู้ว่าเราอะทำงานมากแค่ไหนงานของเราอะทุ่มเทอะไรไปมากที่สุด
สิ่งสำคัญที่หัวหน้าจะต้องทำเมื่อลูกน้องขัดแย้งกันคือหัวหน้าก็จะต้องรู้ให้เร็วนะคะ แล้วก็ค่อยๆแก้ไปทีละจุด และที่สำคัญที่สุดนะคะ ให้มีเป้าหมายของทีมที่เป็นเป้าหมายของน้องๆร่วมกันที่เขาจะเป็นจุดจุดเดียวกันที่เขาจะโฟกัสไปข้างหน้า ไม่มาแบบวอกแวกกับปัญหาเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน
ในเรื่องของการที่เราต้องมาเจอกับลูกน้องขัดแย้งกันเองนะครับผมว่ามันเป็นปัญหาที่ยังไงยังไงก็หลีกหนีไม่ได้นะมันเป็นเคสที่ต้องเจอกันไม่มากก็น้อยนะครับแต่ ความขัดแย้งเนี่ยปริมาณของมันจะมากจะน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับเรานั่นแหละซึ่งเป็นหัวหน้า เรา สร้างบรรยากาศที่ทำให้เกิดความขัดแย้งได้มากหรือน้อยแค่ไหนนะครับตัวเราเองก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เกิดความขัดแย้งซึ่งความขัดแย้ง ระดับความรุนแรงก็มีตั้งแต่ รุนแรงเห็นได้ชัดเจนหรืออึมครึมเหมือนคลื่นใต้น้ำนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นหัวหน้าผมคงบอกไม่ได้หรอกว่าจะเป็นหัวหน้าที่ดีระดับไหนนะครับหรือดีเบอร์ไหนแต่เอาเป็นว่าทุกครั้งที่เกิดการขัดแย้ง สิ่งที่หัวหน้าควรทำก็คืออย่าเพิ่ง เลือกที่จะฝักใฝ่ฝ่ายใดนะครับให้ดูข้อเท็จจริงก่อนว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร นะครับหาข้อมูลให้ครบทั้งสองฝั่งก่อน นะฮะขอย้ำอีกนิดนึงก็แล้วกันว่าเรื่องความขัดแย้งขอให้เป็นความขัดแย้งที่เกี่ยวกับงานนะแต่ถ้ามันมีเรื่องของความรู้สึกส่วนตัวการไม่ชอบกันเป็นเรื่องส่วนตัวผมว่า เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับอย่าไปแตะเรื่องนั้นและอย่าพยายามไปเสียเวลาแก้ปัญหาความขัดแย้งที่ซึ่งมาจากเรื่องส่วนตัวเพราะมันไม่มีทางจบสิ้นและมันเป็นเรื่องที่แก้ นะครับ กลับมาเรื่องของการแก้เรื่องงานฟังความรอบด้านเสร็จปุ๊บ next step ก็คือว่า ไกล่เกลี่ยนะครับเวลาเกิดความขัดแย้งเนี่ยต้องรีบหยุดความขัดแย้งถ้ามันเกี่ยวกับงานนะครับเพื่อไม่ให้มันบานปลายให้เร็วที่สุดนะครับฟังความทั้งสองด้านแล้วหาจุดที่เจรจายอมรับกันได้ให้ทุกคนลงคนละก้าวนะครับนั่นจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแต่รู้ว่ามันไม่ง่ายนะครับแต่ยังไงก็ต้องทำและสิ่งสำคัญก็คือจะต้องไม่แสดงความ โอนเอียง หรือว่าเห็นอกเห็นใจฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากจนเกินควร ถ้าจะเห็นใจทั้งสองฝั่งถ้าพูดต่อหน้าทั้งสองท่านก็ต้องหามุมที่เราทั้งเห็นใจฝ่ายนี้ด้วยและเห็นใจมุมนู้นของฝ่ายนู้นด้วยนะครับมันจะได้ให้เขาทั้งสองฝั่งซึ่งทะเลาะกันอยู่เนี่ยรู้สึกว่าคนเป็นหัวหน้าเป็นกลางนะฮะ